สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสองนะครับ ปู่มีตัวเด็ดๆมาบอกนะครับผม ไม่ต้องโค้งสุดท้ายเอาเต็มๆเลยครับงวดนี้ไปฟังกันกันจากช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับอยู่หอปู่นะครับผมกำลังเฮ็ดแนวกินให้ปู่นะครับเจวัน อันนี้ก็คือรายชื่อคนร่วมทำบุญเป็นค่ากับข้าวเป็นร่วมทำบุญครับแม่ครูทุกอย่างนะครับ ผมครับรายชื่อนะครับเมืองไว้นะครับ แล้วแคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเฮ็ดกับข้าวให้ปู่มื้อนี้วันที่สิบสองตุลานะครับ ผมใกล้หวยออกแล้วนะครับ ผมรวมทำบุญไปนำกันไปนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญร่ำๆรวยๆนะครับ ถูกหวยนำกันทุกคนนะครับเนาะครับรายชื่อนะครับ ของเย็นวันที่สิบเอ็ดเอ้ยสิบสองตุลาครับผม ครับไปถามปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้นี่ครับกำลังเตรียมอาหารให้ปู่นะครับ กุ้งทะเลนะครับ ผมเจวันกำลังเฮ็ดนะครับเฮ็ดต้มยำกับย่างกุ้งครับผม
นี่
นี่นาคใหญ่กำลังเอ้ยนาคน้อย <laughs> กำลังย่างกุ้งครับผม
เพิ่นกำลัง
ย่างกุ้งครับผม
ย่าง
ครับ
กุ้งเว้ยบอนประเทศพม่าเด้อครับเด้อ
อืมอันนี้เอฟ ซี ฝากมาให้นะครับผม
อันนี้อยู่เมืองไทยครับ
ครับ
โอ้
ครับครับผม
อันนี้คือย่างกุ้งครับ
ย่างกุ้งครับผม
ย่างกุ้งนี่อยู่เมืองไทยนะครับเด้อบ่ได้อยู่ประเทศพม่า
ครับ
เอฟ ซี
คุณนะโอ้ไม่ได้ตัวใหญ่ๆเนาะเป็นน้องพี่
อ้วนอ้วน
ครับ
ครับ
อ้วนๆตัวบักใหญ่ป๊าดโถ่ปูคือจังสิคักไว้บาดนี้
ครับผม <laughs> อันนี้ต้มยำทะเลนะครับผม มีกุ้งมีปลาหมึกนะครับผม
นี่เนาะครับมีแต่ของคักๆมีแต่ของปูมักนั่นเลยครับ
นะครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับผม
กุ้งแช่น้ำปลาอีกต่างหากโอ้ย
ครับผม ปลาสมทอดครับผม
อืมปลาสมทอดอีกนะครับเด้อ
แล้วก็สามกษัตริย์เนาะของปูนะครับผมเสี่ยเอกจัดให้แล้วนะครับ
อ่าครับ
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี
นะมีเห็นฮอดอิหยังอะนะ
ครับเขากายศาสตร์นะครับ
เอาปูอยู่ห่างกันปู
เอฟ ซีฝากมาให้
อืม
นี่ต้มยำกุ้งกับทะเลนะครับผม
โอ้แขนยาวๆเด้อปูเด้อ
อืม
ยื้อโลดเด้อปูเอ้ย
โอ้น่าทานมากเลยครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม
มีจานรองด้วยแล้วปูเย็นเฮียปากเด้อ
อืม
ครับ <laughs>
จานรองให้ปูน้ำเด้อ
ครับผม
มีโคกเดี๋ยวสอนเด้อเราสิว่าให้เอาถ้วยหูเขา
ไล่ซื้อครับครับแคปหน้าจอไปด้วยครับเสียเอกก็จะเอาขึ้นให้ด้วยครับผม
ว่า เขานั่งแท็กลูก ต้มทำทำแกงเขาทาได้เนาะ เออมาหมด ขันในมอนในมอนในมอนบางวันนี้มอนร้องได้นี่มอนขืน เอาเอาไปพักเลย อาหารการกินก็ได้พักแล้วก็ลูกเต้า เออแทกดูดอกแทกดูดอก ไม่จะได้แทกแทกมันไอ้อย่างเรามาติดดูไหม มันไอ้อย่างมาติด มันของแท้ มันของแข้งของขาแท้ เอา ได้ให้ฉุนนะ ฉุนมาขึ้นหนึ่งแล้วขั้นฉุนมา
อืม
ว่ามันธรรมดาแล้วฉุนมาขึ้นหนึ่งแล้ว ขาดแน่นะขั้นมาไอ้พ่อเพราะมันยังหาแต่แนวว่างว่างว่า เอาอย่าให้ฉุนอย่าให้ฉุนมันว่า ขั้นฉุนขึ้นมามันว่าขึ้นหนึ่งหรอกนะว่าฉุน
บ่คือหนึ่งคือหยังล่ะพ่อ
ว่ามันก็คือฉุนอะไร
<laughs>
ของคนฉุนเนาะ มันไปจากทางได้มันของแข้งของขาหรือไร มันก็ฉุนเป็นได้คน เป็นยังคือฉุนพอมันว่าโห
โอ้
มันเป็นยังคือว่าโหมันฉุนไปอย่าง
<laughs>
มันก็เป็นจังสันตัวแม่ว่าฉันเราคือต้องว่า
แม่นพ่อ
จ้า
ครับ
แม่น
พอเราว่ากวนเนาะ ได้กินยากระใช้ถึงว่าฉันว่า จังมันอีหยังน้ำขาวขาวว่ามันน้ำขาวมา
<laughs>
สีหวานหวานอยู่ดิ
ครับแซ่บอยู่บ่ปู่
อ้ามาเขาทาอยู่ที่น้ำเขามานั่น
อืม
แปลกมาก
ครับ
มีแต่แนวแปลกแปลก มีแต่แนวแปลกแปลกต้มยำก็ไม่แปลก ต้มยำกุ้งก็ไม่
ครับ
อันพัดยังยังหลงงงเงงง
กะเพราปู่
ผัดกะเพราปลาหมึกจ้ะปู
อ้าวมาคือตอนไหนผลไหนเกิดว่าที่เขาปาก
ยิ้มแล้วรวย
เฮ็ดพอเฮ็ดเกิดข้าวเป่ามึงเอาโซ่ไป
<laughs>
ปลาที่เขามาเฮ็ดในครั้งไหน
ยิ้มแล้วรวยเฮ็ดปู่
ยิ้มแล้ว
เออ
ตีนเขาปากมันยำจะเล่ากันว่าไร ว่าคนรักอยู่เฮ็ดการคู่ดู
เออ
ว่าพูดจากว่าไรว่าว่าได้มันจะติดปาก ว่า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 กันว่าว่าได้
เออ
อยากว่าหรอ ข้างในคนในเกิดนะ
แล้วก็ยิ้ม <laughs> ยังก็แซ่บปู
ว้า ผมว่าไงควักเต็มปากมึงลูกว่าไง
ตอนนี้
คักแน่วะโตโค้งคักแน่วะ
กิน ได้กินเต็มคำเลยปู่
ว่าไรว่านั่งพอเลย ว่าคักว่าไงสิค่ายกับเสียดายว่า สิค่ายกับเสียดาย
บ่มี
ตอนบักไงแล้ว
<laughs>
เขาท่า วันนี้กุ้งแช่น้ำปลา
เราแทน
เขาแพ้ออกมาทางหลังแพ้ออก กวนกวนกวนใช้น้ำจิ้ม เฮ็ดเนื้อคือได้แบบกัดอ้าว แล้วจะหางว่ากินแล้วหางมันแข็งแล้ว
<laughs>
แต่กินแต่เนื้อมันชัดกว่า พอหนังไม่กับแกงเขาเอิ้นกับแกงอืมของพ่อกุ้งว่าไงป่านนี้แล้วอืม
<laughs>
อันนี้กุ้งแพ้ทั้งหลัง
ครับ
เอาเขาเอิ้นกุ้งแพ้ทั้งหลังเนาะ
ครับผม
จ้า
ก้อยกุ้งบ่
เอาอันขี่มันอยู่ข้างหลังปู
อะไรก้อยกุ้งใน
เอาไง
เอาก้อยกุ้งใน
กุ้งแช่น้ำปลาปู
ออกเปรี้ยวหวานมาก
จ้า
วัดแช่น้ำปลาจังไรมีแต่บักพริกเราเราเราว่ากินเราว่ากินว่าทำว่าตัวพอละแช่น้ำปลาเขาก็น้ำปลาใช้เป็นขวดทั้งตัว
<laughs>
อันนี้ไม่แต่บักพริกว่ากุ้งแช่น้ำปลา
ครับ ชื่อเขาพาเว้าปู่
แช่ทั้งหลังพอ
<laughs>
เอามากินว่าได้แต่สำนักกระเข้มเท่านั้นแต่ว่าขั้นพอพอท่านชิมพอว่ากินเนี่ยพออยากมันเข้มว่ากุ้งแช่น้ำปลา
อืม อืม
อันนี้พอชิมแล้วว่าเข้มจักไหม
ครับ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อืมพอดีบ่ปู
อืม
เข้าท่ากับแก้
กับแกล้ม <laughs>
เอาใช้ชระโตนะใช้ชระโต้บ่โอ้แซ่บ
โอ
โอ้สบายยังได้ไง
แซ่บได้ว่ามันธรรมดานะ
ครับ ใส่เป๊กนำปู่
พอดีตัวละคำ
เอาไปว่านี่ได้ไปโอ้เขาท่าจะกวนกวนกวนใช้น้ำจิ้มเอาแล้วจะ
อืม
เออ
หางกันครับ
เออ
อืมน้ำลายเหี่ย
เขาท่ากินมากอันนี้ยังกับมาของของกินครับน้ำความความ
อ๋อ
มา
ความก็ได้ครับ
ผักมะระบ่ปู
อืมหูจักว่า
เมื่อนี้ จ้า
อ้าวหูจักหนังว่าหูจักว่าหายใจแก้วเถอะ
ซื้อ ลืมลืมปู จ้า
เขาท่าหรือเปล่าเขาท่าอาหารการกินตัวตาหมดแล้วพิจารณาดูพิจารณาชอบแล้วโชดน้ำโกโก้แต่น้ำแต่ทำไมช้อนมันเป็นขุนนางจังเลยมันไม่เป็นตองหรอง
สอนยาก
โอ้ เออสองอย่าง
ช้อนนางเอาไม่บอก
โอ้
ช้อนชดกับว่าไรพ่อกับเอาถ้วยหูเอานั่นจับถ้วยไผ่ถ้วยมันใครรู้ไม่ถอนถ้วย
อืม บ่เคยเอาสอนเลยแค่
เออ
ทอดกินว่าไรแล้วมันตกเนาะมันเหี่ยอืมเอ้าเงื้อตายเนาะว่าเสียกระเป๋าแล้วตาว่าคักมาไหนนะทำไมเก้าเอาเปรียบว่าหอยกาบมันเนี่ยให้เป็นช้อนเลย
อืม
อืม
เปรียบว่าหอยกาบเคยเห็นวะ
จ้า
เคยเห็นวะ
อืม เคยเห็นอยู่พ่อเคย
เคยอยู่จ้าปู
เออทำไมมาเขากินรู้เรื่องเนาะ
เห็นอยู่ โอ้ย เคยแล้วเนาะพ่อ อืม
เอาเปรียบง่ายๆนะว่ามีช้อนกับมีแล้วตาเขากินแทบเลยล่ะเอาแต่กินข้าวง่ายยุกข้าวยกข้าวท่ายุกกับยังบ้างอืม
คิด
มามามาผู้ใดจะเฮ็ดหยัง
ของ เอฟ ซี ปู
เอฟทีโอตามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเขาอีกนางนกเพียเขาเอิ้นว่าเก็บตกไหมไม่ได้เก็บตกนะ
จ้า เก็บไปเรื่อยๆนะปู
เออเก็บไทยผ่านคักๆนะว่าที่ว่าเก็บต
อืม <laughs>
แม่ว่า
แม่น
เก็บมาเรื่อยๆสะสมเรื่อยๆจะพาช่างเบิร์นช่างกุศลเออ เพราะว่าพระทั้งกระต่ายกับทั้งพันเราแล้วยุ กำลังถือเริ่มก่อสร้างแล้วแล้ว
มันสิเริ่มเนาะปู
พ่อไปช่องเบิ้งไม่ได้ขี่หินเนื้อหัน
อืมปูก็ไปนำบ่
ให้ว่าท่านแล้วอ้าวกับพ่อน่ะก็ไปคุ้มงานเนื้อ
สา
ท่านทั้งชันพ่อกันนอนเลยเหมือนได้ว่า
<laughs>
เพราะว่าช่างก็ชื่อว่าเฉย
โอ้ พ่อไปคุ้ม
พ่อยังจำชื่อไรได้
โอ
ชื่อ้ว่าช่างเฉย ขั้นพ่อว่าไปคุ้มเฉยอยู่ห่าง
เออ
ท้องชื่อว่า เฮ็ดหอระฆังกับงามอยู่ถือใจพ่ออยู่ช่างเฉยกัน
งามบ่ งามงามงามปู
เออเอ้าถ้าไปจอบเบิ่งว่าเฉยนี่ล่ะ
อืม
กับปักกับลูกพวกปักลูกเฮ็ดดี เพิ่นเนี่ยเฮ็ดดีก็
อืม
สำคัญดีเพิ่นเนี่ย
อืม
อืม
ไปคุดชอรอแถวไหนไปของดี
โอ้แม่นแม่นแม่น
อ่า
คุดใครอหย่างคือว่า
ปู ใครยังล่ะปู
ของดีนะพ่อไม่ให้นะพ่อจะเอาไว้ที่นี่นะ
ไปหอเฮาบ่ปู
แล้วของดีเขาอีนั่งหลาดว่า
โอ
อื้ ม
ของประจำของประจำตระกูลผู้นี้ว่าจังสีได้
อืม
อืม
มันคือว่าจังสัน ของดีเพิ่นว่าให้เอากลับคืนเอาไว้นี่
โอ
เพิ่นให้อีนั่งหลามาไว้บูชาเลย
้ อันนี้เอาไว้ได้เนาะปู
สักการะบูชามีเลขห้ากับเลขหก
อืม
นี่คือเก่าบ่ปู
เลขห้ากับเลขหก อย่าว่านะอีนางมกเจี๊ยบ อย่าว่านะ
อืม
อย่าต่อกรกับพ่อนะ
อืม
เจี๊ยบ
หนึ่ง โอ
อ๋อ้ต่อก่อนอีกแล้ว เจี๊ยบหนึ่งหกห้าทางไหนว่าแม่ถึงแม่เราบอกว่า
อืม
อืม
มันอยู่ใครนี่ มันอยู่ใครพ่อเห็นเนี่ยอ้าวก็ว่างได้ไหมพ่อว่าง จะไปอยากเล่าละอ้าวอวยพ่อให้ลูกหลานสักกันจะฟังว่าว้าจังนั้นคักเนาะ อ้าวทำให้โชคไม่รับไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้ออายุวันนะสุขภาพรัสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้านะลูกเด้อ ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมาเออเอาได้บุญบารมี ไปช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างเด้อ เออเอาเอาเจ้าดิ่งไม่แห้งหมด
สาธุสาธุสาธุ
ข้าจะเอาหลายไว้ท่าน ก็ได้ถือว่าว่างขัน ขันตกขันแตก
อืม
มาเราเอาเรียกแต่ อันไหน ใครนะ
ใคร
รู้จักว่าเขาเอิ้นใครเป็นใครถึงว่า เออเป็นใครก้อนหินน่ะนะ เออก้อนหินกายสิทธิ์
อืม
เขียนสลักไว้รู้จักว่า
อืม
ผู้รังความเห็นเป็นเลขเก้า
อืม
ผู้รังความเห็นเป็นเลขห้า
ค่ะ
ผู้รังความเห็นเป็นเลขศูนย์ ผู้รังความเห็นเป็นเลขหก เพราะอะไรว่าเหมือนท้าว่าจัง ได้ชุนหอดเก้า หายว่าแรงมันทัวชาพอ
อืม
มันก็จังทางแล้วหันพ่อว่า
อืม
เอา ให้ว่าเลขร้อยโตปล่อยร้อยห้าสิบ
อืม
ปล่อยร้อยห้าสิบ อืม บาทนี่ไม่ใครขึ้นมาอีนั่งหลาได้ไป เออทางเฉยกับถามขั้นกับหนังว่าว่าเฉยได้
อืม
อืม
ขุดหลุมลงไป ไปพ่อของดีอ้นขึ้นมาอ้นขึ้นมาอ้นขึ้นมา นั่นแหละของดีอีนั่งหลาแล้วเรา
อืม
เอามารักถึงรักษาอะไรของดี จะเป็นสิริมงคลเพิ่นว่าสิริมงคล
อืม
นั่นแหละเพิ่นให้ไปตั้งเรื่องมานะ พระถังกระจายไว้บารมีเก่าของอีนั่งหลาแล้วลูกเรา แรกก็มีว่านี่ชนะคืนมา
อืม
ว่าว่าแต่หินทีร่าแรง
อืม
ก้อนหินทีร่าแรงกับพ่อขึ้นมา เออเป็นไปเนาะว่ากันมา ว่านี่ฉลากไปตัวใจหูจักว่ามหาแห่ง มหาแห่งกับสงสัยคือกัน
ครับ
ไอ้เขากูจะของทวนมา หาเก้ากูคักคักว่า มาหาแห่งเราพ่อหูจักกูเรา
เออ
ว่าในใจคิดอะไรอยู่
<laughs>
แม่เขาของกูคักคักแต่ว่าเห็นคักป่านกูว่าน้องแล้วเอาแท้แท้ว่าทาง เอาห้าเก้าแท้แท้ว่าทางมาหาแห่งหวาเลย บัดนี้พอได้มาเมืองมาคิดกันแล้วว่า แม่นมีเลขหาไม่มี
อืม
อืม
เป็นเลขหาแล้วหรือเปล่า
ครับผม
เป็นเลขหาเขาชนะไป เลขหาเขาเลขเจ็ดดิ
คือยังกับปู
เลขหาเขาเลขเจ็ด
อืม ห้าเจ็ด
เออไม่หาไม่เจ็ด
โอ
แล้วก็ไม่เก่าพอ
้
อืมมีห้ามีเจ็ดมีเก้า
ปีห้ามีเจ็ดมีเก้า อยู่ในใครไหวมัน มีเลขห้าแล้วก็มีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขเก้า ถ้าคนไม่มีบารมีจะมองไม่เห็น
ครับผม
ไม่หา ไม่เจ็ด แล้วก็มีเลขเก้า มาล่ะที่เห็นไม่ ของดีแล้วลูกแล้วของดีของขลัง รวมพลังกันเข้าไปหนึ่งเดียวเป็นก้อนหิน เป็นก้อนหิน ก้อนหินศิลาแรงคุณอ่ะ
อืม
คักคนฉลากไปไหนแล้ว เอาช้อดำได้เขียน
อืม
รู้จักว่าช้อดำเป็นหมึกดำ เอาล่ะได้ของดีมาเลย ได้ของดีมาแล้ว เขารับเขาเห็นว่าเขากลับ ด้วยบารมีของไทยของมันนะลูกเนาะ บารมีคนว่าคือกันแบบไรเอาของชิ้นท่านคนกับว่าคือกันเห็นเพิ่นได้อยากได้น้ำเพิ่นเห็นเพิ่นไม่อยากไม่น้ำเพิ่น แต่ของว่าได้กินได้ท่านว่าได้เฮ็ดได้ทาง แย่ปากแปลกๆอยู่ งามพอฟ้าเฮ็ดว่าว่ากันเฮ็ดงามพอฟ้าถางว่าว่ากันถาง งามเห็นผลมาแล้วคู่ขาคือว่าได้คือว่าอีพอคือหักเราเอียงแท้ อีพอคือว่าไปเขาฝันคือไปบอกแต่ผู้บนห้างไปไม่แต่พันว่าให้พ่อขึ้นมา นั่นแหละ แต่ของว่าเฮ็ดว่าถางมากับว่าไหนแล้วลูกแล้ว อธิษฐานไป เฮาว่าของจักอดีตชาติเฮาเป็นหยังมา เออเฮาเกิดมามีหูมีตามีแขนมีขามีวาจา พูดมาวาจาฉักฉิดอืมเฮาก็เฮ็ดเอาแต่งเอาอะไรมันดีเฮาก็ไปกราบไปไหว้คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองว่าเห็นตัว แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ อืม ทิ้งลึกลับพิสูจน์ว่าไรวะลูกนะ ปูตาไปพูดจังไหนปูตาไปพูดจังไหนนะคะไม่มีใครเห็นพ่อหรอก ด้วยจิตนะลูกด้วยจิตด้วยด้าน อืม นั่งด้านนั่งสมาธิ เป็นจิตวิเศษที่ใครมองไม่เห็น นั่นนะ ให้พิจารณาเอาปฏิบัติเอาเพชรเอาเพ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเฮา มันเป็นคือฉายร่มนี่นะเป็นคือฉายร่มนี่นะ นี่แหละคือจิตลูก พยายามฝึกจิตให้มันได้ ฝึกจิตคือหยังฝึกจิตว่าให้ควายเขฝึกจิตฝึกจิตแต่ของ ได้ให้ระวังเออสิไปชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่มันได้ก๋วยเตี๋ยวได้ให้มันได้ตำบักหุ่งหลายอืม นั่นน่ะ ควายเขอืม พวกเราคนยางไปป้า ดเจ้าคือผู้งามใช่ว่า เราตัวเองอ้าวจะฉุนนะอย่าให้ฉุนเขา ว่าคือผู้งามแต่เขาตัวไง ดีใจว่าฉันว่าเขาหน่อย ที่แค่น้ำว่าอาบสามมือ ผมกับว่าหวีตุ้มขึ้นว่า ไปตั้งค่ะ บางคนรับความจริงไม่ได้ ขั้นเขาว่าผู้หายเขียดหรอกคน อืมสังเกตว่านักว่าเทีย ถวายหน่อยป้าทำไงหนูมาผู้หายใช่ว่าเป็นแต่เครียดเครียดให้เขาได้ว่า เออนั่นแหละคนเรารับความจริงไม่ได้ อยากให้แต่คนหย่องคนของแต่ของ ป้าแต่คือผู้ดีผู้งามแท้แต่คือหางไม่ดีใจแท้ใครว่าฉะอ่อนแท้คุณน่ะ เชียร์น้ำเขาหลงคำคนเบานั่นน่ะ นั่นน่ะ เพิ่นว่าให้พยายามฝึกจิตรักปล่อยเทไปน้ำเข้าปากน้ำร่องปากของพ่อ คือรังคนหันเขาว่าขี่ได้แวะอ่ะเครียดให้เขาว่าเบาน้ำเขาสิกูเช่าไปแล้วมันว่ากูผู้ให้ว่าจ้ะ มันกับผู้ให้อีหลีเนาะจักสิว่าจังไร เทราทีเล่กันยังไง รักตัวเองเมื่อไหร่ เขารังคน ป้าคือปากเบอร์แท้คือยิ้มเราด้วยแท้ ว่าคักมาไหน ยิ้มเราด้วยว่าเครียดไถ่ไถ่เราไม่จะยิ้มด้างเดียวว่าค่ะ เราต้องไถ่ที่ว่าเราอีพอเออเทปเล่มเรยอยู่นี่ละว่าท่านว่า เราต้องไถ่ที่ว่าว่าเป็นน้ำเราว่าท่าน ว่าน่ะดีแล้วดีแล้วเออ ปฏิบัติตัวให้ดีทำดีคิดดีบารมีจะได้เกิดประสบเออเธอการเฮ็ดเธอการสร้างด้วยบารมีขององค์ปู่ของเฮาปูไงของเฮาปูที่ผักขาวเออพันผ้าลูกเฮ็ดผ้าลูกถัก ผ้าลูกร้าน ทางบารมี ทางบุญทางกุศลให้โลกเฮาอยู่ได้ ให้คณะโรคภัยไข้เจ็บเริ่มเริ่ม
ครับ
มาบักคอยแค้นกันไปอธิษฐานจิตลูก มีอยู่ที่ใจแล้วลูกอันนั้นก็อยู่ที่ใจได้ให้ปฏิบัติเอา อันนี้ครับใคร
เอฟซี เสี่ยเอกทั้งวันค่ะปู
เอาท่าทางเลย แค่นั้นก็ทำไม่ท่าทาง
ใช่ครับ
การรับขันระวังหอกระวังระวังหอกระวัง
เออ
แกง เราว่าจะเราว่าว่าหัวหนองเนาะแกงไว้ แกงไว้อยู่พอกับแกงจาน
เอาหกยี่สิบหก
ว้าวหอกอีหลีเห็นไหม
โอ้ หกกี่เลย หกกี่เลย
เห็นไหมมันมีหอก
โอ้ยหกกี่เลย
ว่าคักว่าแน่ว่าว่า
แม่นางมาเกี่ยว
คักว่าว่าหอกคักว่าว่า
หกกี่เลย
จังมันให้เฮ็ดเบิ่งคักเนาะ
โอ้เฮ็ดให้มันคักนะปู
เฮ็ดให้เบิ่งคักคัก
<laughs>
หอกว่าว่าว่าม้วนไปหนาใช่ว่า
หกคักก็ปู
ป้าที่เขาว่าว่าจะม้วนตอนเผาได้ม้วนไปหนา
อืม
ชะอย่าพอเห็นว่าชะอย่าพออยากแสดงนี่ร่าล่ะ
ชาแล้ว
พ่อแต่คนเมาบ่ ไม่ต้องถือคนเมาไม่ต้องท้าคนเมา แล้วจะอวยพรให้ใคร มันไม่เหลืออะไรเลยเห็นไหม
เหลือแต่ใจ
อ๋ออยากกินเดี๋ยวรักมันกัน ว่ามันจะอยากหัวใช้อีพอว่าท่านเรนไม่ได้ไหวเนาะ
เอาไว้แล้วกินเดียวในจานขันหาเนาะปู
เอาว่าเป็นจังสันว่าเป็นจังสันเอาเอาเอา
อืม
พ่อให้เด็กชื่อๆนั่นแหละ ขั้นว่าเฮ็ดกะว่าไรหัวขั้นว่าตกหัวกะว่าไรอาบน้ำกูรักคนนั่งหายกูเห็นจานที่พอตื่นแต่หัวว่าจนเงี้ยวดอดอีพอว่า
อืม
จังมันพอจังมันเกิด เอาหายไม่จบไม่หลับไม่จบไม่หวานหายเงินไหลนอกหายพังไหลมาแล้วลูกเด้อเธอกูเธอคง เดี๋ยวดีไม่แห้ง ป้าที่เข้ามันคือหก เป็นหนังมันคือหก นี่แหละเขาว่าแสดงอภินิหาร
อืม อืม
อภินิหารไม่จริงเห็นไหมแต่เงินอยู่ในจานแบบยังหกได้
อืม
นับประชาอะไรคนเดินจะไม่หกล้มนับประชาอะไร คือเลขที่ว่ามีความเสี่ยง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง แม่นมั้ย
ครับผม
จ้า
ปอด้วยกันนะรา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 ทงเอ็งนั่งลงเกี่ยว ไอ้มา เกี่ยวหนึ่งหกห้าทาแล้วว่าฉันว่า
<laughs>
พ่อฉลุเป็นตัวอะไรอ้าวพ่อกระฉลุเราได้ไง พ่อก็ว่าแล้วได้ เออไอ้หยังอาหารการกินก็ได้กินเรียบร้อยแล้วแล้วลูกน้อง
ครับ
จ้า
พ่อเบาแล้วก็เห็นพิธีแต่วิธีพิธีพิธี ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพ่อ เห็นเลขห้าเห็นเลขเจ็ดเห็นเลขเก้า บางคนก็เห็นเลขหก นั่นแหละแล้วแต่ว่าเราไม่ไผ่มันแล้วลูกน้อง พ่ออันทับโตเลยพ่อระวังนะพ่อนะ อย่าให้พ่อฉุนนะ
อืม
อย่าให้พ่อฉุนนะ ไปยังคือสีฉุนพ่อไปยัง ไปยังพ่อคือสีฉุนเอา ปูผู้น่ะกินเมื่อ พอข้าตาว่า เลี้ยวไปเมื่อแต่
<laughs>
ป้าที่เขาถือว่าได้ฉุนตะก่อนดีป่ะ กินยังกับว่าตรงไปให้กันก็ยังว่าเพิ่งมีข้าเบาข้าเบาเด้อ ก็ยังว่า เมาเด้อว่าสิกินได้จังไหน ปูผู้มาโทษอ่ะโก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 เป้าหางมาทาง เป้าผู้หางเดี๋ยวจัดการเองมาทาง เกี่ยงตักไปเบิ่งเราอยู่ใจว่าไม่ทาง
อืม
อืม
ป้าที่เขา มากินก้อยกุ้งมาก้อนกัน แทบหลายว่ากัน
อืม
กุ้งแพฉันหวังน่ะ ก้อยกุ้งกุ้งแพฉันหวัง กุ้งก้อยกุ้งไง
เป็นยังปู
อีนางกองก้อยว่ากุ้งแพนเอาป่า แต่ว่าพอเออก้อยกุ้งไง
ปูเสียวยังใส่ศูนย์เหรอปู
ยักยัก เอาน้ำมะพร้าวมาก่อน
อืม
ถ้า พอ ชูยังยังว่า ไปยังมันถือว่านั่งสูง ทุกคนนั่นยังมันโมโหมันก็ถูหมดทุกคนน่ะแม่เหรอ มันก็ต้องมีถูสิ
แม่น
อืม
เป็นยังจังถือว่าถูเป็นยังถือว่าถูถูเอาอีหยังไทยพ่อ ถูเอาอีหยังไทย ถูเอาน้ำไทยคือพ่อบ่ละเอา ถูเอาหยังไทยพ่อเบาเลยที พ่อเอาเก๊กไทยชนะพ่อนะ เอาเก๊กไทยชนะพ่อ
อืม
เอาเอา เดี๋ยวที่ใจดีว่าขั้นเอาเก๊กไทยเดี๋ยวพ่อบังก็ได้
ครับ
เอาเก๊กไทยที่ใจดีขึ้นว่าล่ะพ่อ พ่อไม่ตอบพ่อว่า
อืม
พ่อชวนไปนี่เอาเข้าใจชนะพ่อเนาะใครได้พ่อเขาได้ว่า ใครได้ พ่อก็ได้ว่าดัง อืม พ่อ มาถึงได้กินมาถึงกุ้งมาถึงที่หกพ่อพ่อกุ้ง
อืม
หอดวันที่ที่หก วันที่ที่หก เดี๋ยวรู้ผลไม่ต้องคิดมากหรอก ไม่ต้องคิดมากหรอกถวายน้อยเออ ไม่ถวายเหมือนเดิมหรอก จะเป็นถวายคนเดิมนั่นแหละอืม
โอ้สาธุสาธุพ่อ
ดีขึ้นดักดีดักเอาได้ขึ้นดักอืม
ครับผม
ได้เรื่องดักอันพ่อเบ้านั่นน่ะพอ
ครับผม
มีโค้งสุดท้ายว่ามี วันนี้ว่ามีโค้งสุดท้าย
อืม
มีแต่ทางตรง
จะทางตรง
เอาตรงๆเลยเด้อปู่
มีแต่ทางตรงแล้วลูกว่ามีทางโค้ง ก้าวถึงลูกเดินทางสายตรงแล้วลูกแล้ว
เก้าศูนย์ครับผม
เออเดินทางสายตรง ถ้าไปงอกไปไง หายว่าแรงมันถูกแล้วจ้ะ
ครับ
มันอยากมันท่า
แม่นคักกว่าติปู่
ก็แล้วแต่ที่คิด จะมาฉอกกัน
ครับปู่
คือบอกอีนางสมพรนะ
ครับ
มาล่ะ อีนางสมพร อยู่ที่ไหนรายงานตัวด่วน ว่าพอว่าได้งานหรอก ตกลงกันแล้วนะตกลงกันแล้วนะ กับอีนางสมพร เอาดีแล้วล่ะ
ครับผม
มาในพ่อเอา อันก้อนหินน่ะ ของใจก็ได้มาหาให้มา
ครับ
เล่าให้มันชัดเจนก็พอครับ เล่าให้มันชัดเจนด้วยค่ะ ที่เป็นหกคือเป็นเก้า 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 พากันเดาเอาเด้อ
<laughs>
เท่านั้นล่ะ
ครับ
อืม
เราเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วปู่
เข้าใจแล้วพ่อ
เข้าใจแล้ว
อืม
ครับ
ทราบแล้วใช่ไหม
ทราบแล้ว
ครับ
ทราบแล้วไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ
เขียนไว้ตรงนั้นแหละ
<laughs> เออ
ครับ
อ่าอ่า หายไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานหายเจ้าดีไม่แห้งเจ้าเกิดทุกคนสนุกแล้ว
สาธ
สาธุสาธุ
ุ